สุดทึ่ง สามเณรวัยเก้าขวบ สอบผ่านผู้ทรงพระปาติโมกข์อายุน้อยสุด นับว่าหาได้ยากมาก มีบัญชีผู้ใช้รายหนึ่ง โพสต์เรื่องน่ายินดีและเป็นฮือฮา หลังสามเณรวัยเพียงเก้าขวบ สอบผ่านเป็นผู้ทรงพระปาติโมกข์อายุน้อยสุด โดยระบุว่า พิเศษสำหรับสามเณรรูปนี้คือ หนึ่ง มีสมาธิในการสวด ไม่วอกแวก ไม่ต้องบอกบ่อย สอง อดทนในการสวด แม้มีทุกขเวทนาบ้าง แต่ก็ขยับตัวพอคลาย แล้วก็อยู่กับการสวดจนจบ สาม ไม่มีอาการนิวรณ์ปรากฏในขณะสวด แม้จะเพิ่งฉันเพลเสร็จ อย่างมิทันได้พักย่อยอาหาร สี่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจตั้งแต่เริ่มท่อง สอบครั้งที่หนึ่ง และสอบรอบที่สอง แม้จะรอนานก็ไม่บ่น ไม่แสดงสีหน้าเบื่อหน่าย ท้อถอย ห้า เป็นผู้ว่าง่าย เชื่อฟัง ปฏิบัติตามกติกาและโอวาท สามเณรจึงเป็นเจ้าของสถิติ บันทึกให้สามเณรภูมิใจในตน หนึ่ง สามเณรทรงพระปาติโมกข์อายุน้อยที่สุดในภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง สามเณรทรงพระปาติโมกข์อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากชมคลิปแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ